พี่ชายกลัวหมอฟันใช่ไหม แกนั่งฟันเนี่ยเดี๋ยวพากลับบ้าน ไม่กลัวไม่กลัว แกเคยได้ยินข่าวปะ ถอนฟันแล้วตาบอดอ่ะ จริงวะ จริงเว้ย
อ่าอันไหนก่อน
อันอันเนี้ย
มีการบ้านกี่อันนะพ่อดูก่อน
อืม โอ้โหเนี่ย
สามสิบเอ็ด เจ็ดโอ้หลายอันเลยเนี่ยวันที่หยุดโรงเรียนไปใช่ไหม
อืม
ทำไมมีหลายอันจัง
อ้าวก็หนูมีหลายอันเนอะ ก็หนูมีหลายอันเยอะไง ก็หนูอยากทำกันบ้านหลายอันเลย
อืม
ใช่ไหม
มาค่ะ
แต่หนูเอาจากที่โรงเรียน
กระเถิบเข้ามา
ที่เอามา ที่นี่เลยเอามาหนังสือเยอะเลย
อืม
อะไร หืม
อืม
อันไหนอ่ะข้อนี้อ่ะ
อันแรก
เฮ้
vocabulary introduction อ่า
อืม
teacher สอนมาว่าไงบ้าง
อืม
Hello แปลว่า
ฮะ
เขาให้ทำอะไรอันนี้
เอามาให้เขียนว่า
Hello ไหนสะกดให้พ่อฟังสิ
hello hello
อ่าสะกดสิ
S E L L O
Hello
hello
แปลว่า สวัสดี
สวัสดี
อ่า ข้อสอง อ่าสะกดสิ
มันคือตัวอะไร
B
B Y E
อ่านว่า
คือ ก็คือ
bye
bye
bye แปลว่าลาก่อน
ลาก่อน
อ่า อันที่สาม
P E O P L E ว่าอะไร
people
ฮิปโป
แปลว่าคนหรือว่ามนุษย์
อ่าคน
อ่าคนแปลว่าคนหรือว่าแปลว่ามนุษย์ก็ได้
คนค่ะ
อ่า
ข้อที่สี่
น่าจะยาว แป๊บนึงนะ